บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิทยาการหุ่นยนต์ ความหมายของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ หรือโรบอท คือ เครื่องจักรกลชนิดหนึ่ง มีลักษณะโครงสร้างและรูปร่างแตกต่างกัน หุ่นยนต์ในแต่ละประเภทจะมีหน้าที่การทำงานในด้านต่างๆ ตามการควบคุมโดยตรงของมนุษย์ การควบคุมระบบต่างๆ ในการสั่งงานระหว่างหุ่นยนต์และมนุษย์สามารถทำได้โดยทางอ้อมและอัตโนมัติ ประเภทของหุ่นยนต์ ประเภทของหุ่นยนต์แบ่งตามการเคลื่อนที่ หนึ่ง หุ่นยนต์ชนิดที่ติดตั้งอยู่กับที่ Fixed Robot เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ด้วยตัวเอง มีลักษณะเป็นแขนกล สามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้เฉพาะแต่ละข้อต่อภายในตัวเองเท่านั้น สอง หุ่นยนต์ชนิดที่เคลื่อนที่ได้ Mobile Robot สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ โดยการใช้ล้อและใช้ขา ประเภทของหุ่นยนต์ที่แบ่งตามความสามารถ หนึ่ง ความสามารถในด้านการแพทย์ สอง ความสามารถในงานวิจัย สาม ความสามารถในด้านความมั่นคง สี่ ความสามารถในด้านบันเทิง ห้า ความสามารถในงานครัวเรือน การแบ่งประเภทตามลักษณะรูปร่างภายนอก หุ่นยนต์ถูกจำแนกตามลักษณะ รูปลักษณะภายนอกและมีคำศัพท์เฉพาะเรียกแตกต่างกันไป ได้แก่ หุ่นฮิวแมนอยด์ เป็นลักษณะหุ่นยนต์ที่เหมือนกับมนุษย์ แอนดรอยด์ เป็นการเรียกหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่สามารถแสดงออกเหมือนมนุษย์ จีนอยด์ เป็นการเรียกหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์เพศหญิง แอคทรอยด์ เป็นหุ่นยนต์ที่เลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ เช่น กระพริบตา หายใจ เริ่มพัฒนาโดยมหาลัยโอซาก้า และบริษัทโคโคโระ ไซบอร์ก เป็นหุ่นยนต์ที่เชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิต หรือครึ่งคนครึ่งหุ่น เริ่มปรากฏครั้งแรกในเรื่องแต่งปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นาโนโรบอท เป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กมาก ขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม ไมครอน